สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Sokushi Cheat ga Saikyou sugite Isekai no Yatsura ga Marude Aite ni Naranai n desu ga และในชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับก็คือ My Instant Death Ability is Overpowered No One in This Other World Stands a Chance Against Me และในชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คือความสามารถสั่งตายสุดโกงที่พวกต่างโลกเทียบไม่ติด โดยเรื่องย่อคร่าวๆตัวของทาคาโตโยกิริและเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยถูกอัญเชิญไปยังต่างโลกโดยปราชญ์ชิอง ซึ่งเธอก็ได้มอบความสามารถพิเศษให้กับทุกคน แต่ว่าตัวของโยกิริและดันโนอุระโทโมจิกะและบางคนก็ไม่ได้รับพลังพิเศษตรงนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยถูกทิ้งไว้เพื่อเป็นเหยื่อล่อศัตรูที่กำลังใกล้เข้ามา และหลังจากนั้นนะครับตัวของโยกิริก็เลยใช้ความสามารถที่เขามีมาแต่เดิมก็คือความสามารถในการสั่งตายทำให้เป้าหมายเนี่ยตายลงหรือเสียชีวิตในทันที หลังจากนั้นตัวของโยกิริและโทโมจิกะเนี่ยก็เริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาวิธีกลับโลกเดิม ในส่วนที่ผมสนใจสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยนะครับก็คือในส่วนของพล็อตที่ดูมีความน่าสนใจพล็อตเนี่ยดูมีความเป็นแนวแซะแนวจิกกัด แนว parody กับพวกต่างโลกโดยเฉพาะเลย เพราะว่าพลังของตัวเอกอย่างโยกิริแล้วก็โทโมจิกะเนี่ยเป็นพลังที่ได้มาจากโลกเดิม แล้วพวกเขาเนี่ยก็ต้องเอาพลังจากโลกเดิมเนี่ยไปสู้กับเพื่อนร่วมชั้นนะครับที่ได้พลังหลังจากที่มาต่างโลกแล้ว บางคนก็อาจจะเคยเป็นผู้กล้ามาก่อน บางคนก็อาจจะมีพลัง โอ พี อะไรที่ เมื่อวังนะครับ รวมถึงปราชญ์แต่ละคนที่มีความสามารถที่แบบเต็มไปหมดทำให้สเกลพลังของเรื่องนี้ทุกคนก็ดูจะมีพลังแบบเบอร์ไปซะหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวเอกเนี่ยก็สามารถจัดการได้ในแทบจะทันทีเลย และส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่าเรื่อง ซึ่งเรื่องเนี่ยก็จะโฟกัสการเล่าผ่านตัวเอกอย่างโยกิริแล้วก็โทโมจิกะเป็นหลัก แต่ก็จะมีบางช่วงของเรื่องที่เขาก็จะไปเล่าในส่วนของ backstory ของโยกิริด้วยเช่นเดียวกัน ว่าตัวของโยกิริในวัยเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งพอเทียบเรื่องนี้กับการ์ตูนแนวต่างโลกเนี่ยแน่นอนว่าการ์ตูนแนวต่างโลกส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเล่าในส่วนของ backstory ตัวละครเอกมากสักเท่าไหร่ อาจจะมีเล่าคร่าวๆบ้าง หรือบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะเล่าแค่ช่วงเวลาก่อนถูกส่งไปต่างโลกเท่านั้นเอง และส่วนถัดมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการใช้พลัง ซึ่งเมื่อเราพูดถึงการ์ตูนที่ตัวเอกเนี่ยมีพลัง โอ พี หลายๆเรื่องก็จะทำให้ตัวเอกเนี่ยไม่ค่อยอยากจะใช้พลัง อยากจะซ่อนพลังของตัวเองเอาไว้ บางเรื่องก็จะไม่ได้เล่าโดยโฟกัสกับตัวเอกไปโฟกัสกับตัวละครอื่นๆแล้วให้ตัวเอกเนี่ยมาแก้ปัญหา แต่ว่ากับเรื่องนี้ตัวโยกิริก็คือมีพลังให้ใช้ก็ใช้เลยนะครับ พลังที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง แต่ว่าไม่ใช่กับโยกิริ แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ก็คือความอินหรือว่าอารมณ์ร่วมในเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีค่อนข้างน้อย อย่างแรกเลยก็คือด้วย character design ของโยกิริที่เป็นคนเรียบๆทื่อๆนิ่งๆนะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าตัวละครเนี่ยมีความรู้สึกยังไง ในการใช้พลังแต่ละครั้งคือเราไม่เข้าใจตัวละครเราก็เลยไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้รู้สึกยังไงคนดูก็เลยไม่รู้ว่าจะ react กับสิ่งที่ตัวเอกทำยังไงด้วยแล้วก็ต่อมาก็คือในส่วนของการใช้พลังนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้แบบใช้ปุ๊บตัวละครที่เป็นคู่ต่อสู้ก็คือลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยมันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าตัวละครตัวนั้นน่ะมีความคิดสุดท้ายหรือว่ามีความรู้สึกยังไงตอนลงไปคุยกับรากมะม่วงก็คือมันจบปัญหาทุกอย่างลงในทันทีหลังจากที่ตัวเอกใช้พลังเราก็เลยไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายกับตัวละครมากสักเท่าไหร่แล้วตัวละครในเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปูให้ตัวละครหลายๆตัวมีบทที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าเอ้ยตัวเอกต้องจัดการนะตัวเอกไม่ควรจัดการอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนั้นเลยทำให้เราเหมือนเราดูไปเฉยๆโดยที่เราก็ไม่ได้อินอะไรกับตัวเรื่องหรือว่าเราก็ไม่ได้ยินดียินร้ายในสิ่งที่ตัวละครจะต้องเจอมากสักเท่าไหร่ในส่วนหนึ่งที่ผมยังติดอยู่นะครับก็คือในส่วนของตัวละครอื่นๆที่ปรากฏตัวในเรื่องซึ่งแน่นอนเรื่องมันเล่าผ่านตัวเอกโยกิริแล้วก็เรื่องเนี้ยพยายามทำให้เรื่องของการ ตายหรือว่าการเสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากทำให้เราไม่ได้รู้สึกที่จะอยากไปจดจำตัวละครใดๆเลยในเรื่องเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวละครที่มันปรากฏตัวขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนทำให้เรื่องเนี่ยมันก็เลยจะดูมีตัวละครให้รู้สึกว่าเราอยากที่จะจดจำหรือว่าน่าจดจำเนี่ยน้อยมากก็สรุปโดยรวมสำหรับอนิเมะความสามารถสั่งตายสุดโกงซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบแซะแนวจิกกัดความเป็นต่างโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะดูเรื่องเนี้ยก็อาจจะต้องดูแนวต่างโลกผ่านตามาบ้างถึงจะเก็ตในสิ่งที่เรื่องนี้มันพยายามจะสื่อแล้วก็เรื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเล่าแบบนิ่งๆไปสักหน่อยผมรู้สึกว่าจะมีอยู่สองตัวละครที่พอสองตัวละครตัวนี้มันเริ่มพูดแล้วผมจะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันดูสนุกขึ้นก็คือในส่วนของตัวโทโมชิกะกับตัวฮานาคาวะที่เป็นตัวเหมือนตัวตบมุกด้วยทำให้จังหวะในเรื่องเนี่ยมันดูสนุกขึ้นนอกนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเรื่องมันอาจจะดูนิ่งๆไปสักหน่อยก็เลยดูแล้วจะไม่ค่อยอินในหลายๆจุดอยู่เหมือนกันโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ